สวัสดีกับสำบายดีตอนแลงพี่น้อง ลงมาท่งคือครับเด้อ แดดกำลังสิตกครับ 4 โมงกว่าๆ ครับ ใกล้สิ 5 โมงแล้วพี่น้อง นี่ครับ กับบรรยากาศยามแลงก็อากาศเริ่มเย็นอีกพี่น้อง ข้าวนาปังเพิ่นก็เอาน้ำใส่แล้ว นี่นะครับ ข้าวนาปังครับ ไฮ่นี่ไฮ่ใหญ่เด้ครับนี่ ได้ข้าวสามอุ้มสี่อุ้มครับ ไฮ่นี่สามอุ้ม ตอนนี้อยู่หลังคลองอยู่เด้อครับเด้อ นี่ครับน้ำคลองครับ น้ำคลองก็หลายครับ เพียงคอเด้พี่น้อง น้ำนี่เพียงคอเด้นี่ บางหม่องก็ท่วมหัว นี่เพิ่นก็ปล่อยน้ำมาเต็มที่อยู่ครับ แดดกำลังอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิลงมาเบิ่งข้าวคือเก่าล่ะครับ อากาศเริ่มเย็นจักหน่อยแล้วครับเด้อ 2-3 มื้อมานี่ นี่แหละครับ หลังคลองที่เพิ่นขุดไว้ รถใหญ่มาได้ครับ รถไถ รถแทรกเตอร์ รถโฟล์คลิฟต์ รถเกี่ยวข้าว รถเก๋ง รถกระบะ รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้หมดครับ ทางมันใหญ่ครับ เพิ่นก็ยกขึ้นสูงๆ นี่ครับ บรรยากาศยามแลงครับ อากาศเย็นดีบ้านนอก ว่าสิลงมาเบิ่งน้ำเบิ่งข้าวให้หลานคือเก่าครับ ข้าวนี่ถ้ามันถืกน้ำมันก็ยืดไวพี่น้องนี่ครับ เพิ่นอีกบ่กี่มื้อเพิ่นก็สิหว่านปุ๋ยครับ นี่มันก็ได้รวม 20 มื้อนะครับ เพราะข้าวนาปังนี่อายุมันแค่ 120 วัน ก็ได้เกี่ยวครับ เอาน้ำข้าวเนี่ยมันยืดไวครับ อากาศยามมื้อแลงสลัวสลัวครับ นี่ครับ บ้านนอก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อครับเด้อ ก็สิบ่คืออยู่ในกรุงเทพฯ กรุงไทยครับ ยามมื้อแลงมากะ เลิกงานมากะ ซื้อกับข้าวกับน้ำ เข้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แล้วก็นอนพักผ่อน ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานคือเก่าครับ ต้นจานเนี่ยก็กำลังดอกแดงเจงเป้งอยู่ครับ นี่ครับ น้ำคลองครับ น้ำหลายครับ ทางบ้านผู้ข้านี่ก็ดีแนวหนึ่ง หน้าฝน ถ้าฝนแล้ง ฝนแล้งฝนบ่ดีก็อาศัยน้ำเขื่อนครับ เพิ่นก็ปล่อยมาให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้เกี่ยวข้าว ก็ย้านแต่ท่วม ถ้าน้ำหลาย ก็นานๆ ทีท่วมเทื่อหนึ่งครับ นี่นะครับ ข้าวนาปัง ยามมื้อแลง ท่งไร่ท่งนาเด้อครับเด้อ เพิ่นสูบเอาครับ เพิ่นบ่เป่งข้าว เพิ่นสูบเอา นี่ครับ ปูปลาก็หลายอยู่ครับ เคลียร์ฝั่งอยู่ บางหม่องก็ท่วมหัวเด้อครับเด้อ บางหม่องก็เพียงปากเพียงคอ ทางนี้เพิ่นก็เริ่มเอาน้ำเข้าแล้วเด้อครับเด้อ นาพ่อใหญ่ครูกรมครับ เพิ่นเริ่มเอาน้ำเข้า ข้าวนี่ถืกน้ำคืนเดียวมันก็ยืดเป็น 9 เซน 10 เซนเด้ครับ นี่ครับ ถืกน้ำ มื้อวานก็ยังขาวๆ อยู่ ถืกน้ำเมื่อคืนนี่ครับ ยืดเลยครับ เบิ่งดูพี่น้อง มันเร็วเลยครับ นี่ครับนาหลานครับ นี่เด้อพี่น้องนาหลาน ตอนนี้ก็เริ่มเอาน้ำเข้าครับ เหลือไฮ่เทิงพุ้นครับ เขียวๆ ไฮ่เทิงยังบ่ทันมีน้ำครับ ไฮ่นี่ก็เริ่มสิทั่วพี่น้อง ก็สิบ่คือทุกปีครับ ปีนี้ก็น้ำมันบ่มาโดยตรงครับ ก็ต้องดันเอาสูบเอาจากคลองใหญ่ เพราะว่าก็อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดก็ต้องลงทุนลงแฮงจักหน่อย นี่ครับ ข้าวถืกน้ำมันเขียวไวเด้พี่น้อง บ่ได้ไปไสเด้อครับเด้อ ยามแลงลงมาเบิ่งน้ำครับ พี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ่าบอลไปหางหนูมาแล้ว หมานบ่มื้อเช้านี่ ตัวเดียว นี่ครับ นั่งหางหนูสกันครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินนะพี่น้องเด้อ มาทงมาทามาเบิ่งน้ำครับ มาเบิ่งข้าว ตอนยามมื้อแลงมาก็อากาศก็เริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง ก็เริ่มหนาวครับ ข้าวถืกน้ำก็กำลังเขียวเด้อครับเด้อนี่ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำลงท่งลงท่าเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านนอกเฮาก็สำบายใจครับ อากาศดีบริสุทธิ์ ไปไสมาไสก็สะดวกครับ ไปแล้วครับ